สนับสนุนโดย Bird Gamer และ Neon Gamer อย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยนะครับ
Caught in crossfire. It's caught in crossfire.
ก็ hello สวัสดีครับอยู่ผม ไอ ที จี นะครับ เออ ติดชื่อเก่าอะ ชื่อแนวเก่า อะ ไอ ที จี เออ นั่นแหละ ช่างแม่งอะ พูดไปเนี้ยแหละ เออ วันนี้มาขายรหัสนะครับ วี พี หก เซิร์ฟ Ranger เอ้ย Rebel เออ กูติด Ranger รหัสเพื่อน เนี่ย ปืนก็มี Lapis Dragon เติมนะครับ Devil Dragon Hollow Knight ก็ปืนสุ่มวงล้อนะครับ เอ้ย วงล้อเหี้ยอะไรอ่ะ สุ่มกล่อง เออ นั่นแหละ <coughs> แล้วก็มี เอ ดับเบิลยู พี Quality แล้วก็แค่นี้นะครับ จะ วี เจ็ด อยู่แล้วขาดอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับ รหัสแยกเฟซนะครับ เฟซโดนสแปม ถ้าไม่เชื่อให้ยืมเฟซ ให้เฟซเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ทักแชทมานะครับ ขายในราคา สี่ร้อย นะครับ Wallet เท่านั้นครับ แต่ถ้าบัตรทูก็ ห้าร้อย ทูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ลิงก์เฟซมานะครับ